สวัสดีค่ะพี่ส้มแนะนำตัวเองแนะนำเพจและแนะนำน้องแมวที่อยู่บนตักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มสีนะคะ หรือที่พี่ๆในเพจรู้จักกันในนามพี่สีค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้องขุมทรัพย์ค่ะ เป็นหนึ่งในเจ้าของเพจขนทองแมวเอ๋อเหมือนกันสำหรับน้องขนทองเนี่ย คุณยายท่านหนึ่งอะค่ะ ท่านโทรเข้ามา เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่รู้จักกับคุณแม่ แล้วก็รู้ว่าพี่สีเนี่ยเป็นคนที่หาบ้านให้แมว ก็เลยอยากให้เราเนี่ยช่วยหาบ้านให้ขนทอง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องของขนทองเนี่ยถูกเอาไปปล่อยหมดเลยเหลือขนทองตัวเดียวที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็โดนชาวบ้านเนี่ยเอาน้ำสาดเอาน้ำไล่ตลอดเลยอะค่ะ ก็เลยสงสารก็เลยให้พี่ศรีเนี่ยช่วยหาบ้านให้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอะไม่ได้คิดอยากจะเลี้ยงแมวเลย แต่มันเป็นเหมือนโชคชะตายัดเยียดมากกว่าที่ทำให้เราอะได้ขนทองเอามาเลี้ยงค่ะ ส่วนขุมทรัพย์เนี่ยจะเป็นแมวที่เดินโตเตโตเตอยู่แถวหน้าหมู่บ้าน แล้วก็เหมือนประมาณว่าคือนางหาบ้านของนางเองอะค่ะ ก็เลยมาเจอที่นี่ก็เลยโอเครับขุมทรัพย์เข้ามาเลี้ยงเหมือนกัน
จุดเริ่มต้นของการทำเพจมาจากอะไรคะ
จุดเริ่มต้นของการทำเพจจริงๆแล้วเนี่ยเพจที่พี่สีทำเนี่ยก่อนที่มันจะโด่งดังเนี่ยมันจะเกิดเรื่องจากที่ว่าขนทองเนี่ยเขางอนเราแล้วก็งอนโกรธเราจนน้ำตาไหลอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบไม่รู้วิธีง้อว่าจะง้อยังไง ก็เลยเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มทาสแมว ให้พี่ๆเนี่ยช่วยปรึกษาหน่อยว่าจะทำยังไงดี ให้เราง้อแมวตัวนี้ได้ปรากฏว่าพี่ๆเขาสนใจกันเยอะเลย ให้ความสนใจกันมาก แล้วก็กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกลายเป็นว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองโพสต์เป็น story ละกันว่าวิธีการง้อแมวเนี่ยทำยังไงขนทองถึงจะดีกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนขุมทรัพย์นี่จะเป็นคลิปลิเก นางเสียงระนาดนางก็จะชอบลำเก่งมาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนางนอนหลับนอนอยู่ดีพี่ก็เลยแกล้งแบบคือเห็นมือกระดิกกระดิกกระดิกนิดนึงก็เลยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยหน่อยนางก็จะลำตามเสียงที่เราพูด แต่พอเราหยุดพูด นางก็จะหยุดลำพอพี่พูดอีกนางก็จะลำอีก ซึ่งเฮ้ยแปลกแปลกมากน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
เห็นมือว่าเห็นมือว่า
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย พอแล้วขุมทรัพย์พอแล้วพอแล้ว
นิสัยของน้องขุมทรัพย์แล้วก็น้องขนทองนิดนึงค่ะ
ขุมทรัพย์เนี่ยจะเหมือนแมวทั่วไปอยู่แล้วลูบคางได้อะไรได้ขี้อ้อน แต่ว่าขนทองเนี่ยจะไม่เหมือนแมวทั่วไปลูบคางไม่ได้ลูบตัวไม่ได้ลูบหัวลูบอะไรไม่ได้ไม่ชอบอ้อน เป็นแมวที่แบบแบบ fierce อะเอ๊ะทำไมเวลาเราเล่นๆอยู่ ขนทอง เหมือนกับจำเราไม่ได้ ขนทองมาเล่นเชือกกัน ขนทอง นี่เชือกไงอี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 มาเล่นเชือกขนทอง แกลืมพี่อีกแล้วนะ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเเดี๋ยวมานี่ก่อน พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองสติโลกสติ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการออกจากบ้านขนทองจะเป็นแมวที่ไม่กล้าออกจากบ้านเลยเพราะว่ากลัวหลงทางกลัวกลับบ้านไม่ถูก หน้าบ้านเราจะมีร่องน้ำเล็กๆซึ่งถ้าเกิดขนทองข้ามร่องน้ำไปแล้วเนี่ยที่นี่คือที่ไหนแล้วมองกลับมาที่บ้านทุกหลังจะบ้านเหมือนกันหมดเลยจำบ้านตัวเองไม่ได้บ้านหลังไหนคือบ้านฉัน มันจะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ขนทองไม่กล้าออกจากบ้านก็คือมันทำให้เรามั่นใจว่าขนทองจะอยู่ติดบ้านตลอดอยู่แล้วนางจะเป็นแมวที่กลัวการออกจากบ้านมากแต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่มีขุมทรัพย์มาเนี่ย ก็เริ่มมีบ้างแหละที่จะข้ามฟากไปได้แล้วเพราะตามขุมทรัพย์เห็นขุมทรัพย์ทำก็ทำตามหลังๆวันนี้แต่ก็พี่จะอยู่ในสายตาพี่สีตลอด
ดูแลน้องสองตัวมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่
ก็จะเหมือนกับทั่วๆไปอะค่ะไม่มีอะไรมากก็คือทำความสะอาดลูบขนเพื่อไม่ให้ขนเขาแบบร่วงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กินเฉพาะอาหารแมวที่เป็นของแมวเท่านั้นเราจะไม่ให้กินอาหารที่เป็นของคนที่กินเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่ามันจะทำให้น้องเนี่ยเกิดผลเสียในอนาคตแล้วก็ฉีดวัคซีนประจำปีหยดเห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลทั่วไปในส่วนของคนที่เลี้ยงแมวเหมือนกัน
ถ้าอยากจะติดตามความน่ารักความแสบความเอ็นดูของขนทองแมวเอ๋อกับน้องขุมทรัพย์สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
Facebook Fanpage ขนทองแมวเอ๋อนะคะแล้วก็แอป TikTok ค่ะชื่อขนทอง KHONTHONG ค่ะ ไหนขอมือยังไงข้างนี้
เฮ้ย
ข้างนี้ ขอมือก่อน ขอมือก่อนขอมือก่อน ขอได้
เอ้ย
หนูขอได้นะหนูต้องทำนะลูก